น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย แมคค r อรี่ ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
มุมมองตลาดหุ้นไทยแล้วก็ฝั่งสหรัฐจากคุณปิงประกิตนะคะ คุณปิงประกิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตอัปเดตมุมมองนิดนึง หนึ่งหกสามสาม สำหรับเซ็ตนะคะ ที่ดีดขึ้นไปแล้วเริ่มพักตอนนี้เริ่มเห็นโบรกหลายโบรกมีการปรับเพิ่มนะคะ ประมาณการตัวเป้าดัชนีในปีหน้ากันแล้วนะคะ
ครับ
แสดงว่าจากปีนี้ไปสู่ปีหน้านี่ upside ยังมีอยู่แต่มุมมองคุณปิงมองตลาดยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆแล้วมันมันเป็นมันเป็นช่วงเทศกาลอยู่แล้วนะครับช่วงนี้เดือนกันยายนนะครับเดือนกันยายนเนี่ยจะเป็นเดือนที่บรรดาสำนักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยเขาจะไปใช้ตัวคาดการณ์
ค่ะ
อี พี เอส หรือกำไรต่อหุ้นเนี่ยในปีหน้านะครับ
ค่ะ
แล้วเราไปพอเราไปใช้กำไรต่อหุ้นในปีหน้าเนี่ยสมมติว่าเรายอมรับ พี อี ได้ที่ สิบเจ็ด สิบแปด เท่าอ่ะเราก็คูณไปนะมันก็จะเกิด upside เกิดขึ้นอันนี้จะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วจุดที่น่าสนใจก็คือ อี พี เอส growth จากปีนี้ไปปีหน้าเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะเพราะปีนี้ อี พี เอส โดยภาพรวมแล้วมันถ้า consensus มันก็จะประมาณ แปดสิบสี่ นะแต่ปีหน้ามันก็จะ เก้าสิบห้า ใช่ไหมมันก็จะ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อี พี เอส growth นะครับนั่นนั่นก็คือ upside ที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เอ่อมันมีความเป็นไปได้สูงที่อาจจะมากกว่าที่คาดด้วยเพราะว่าปีนี้เอ่อเศรษฐกิจเราไม่โตนะเราจะไปรอการฟื้นตัวก็คือปีหน้านะครับรอรอการฟื้นตัวนะที่ปีหน้านะครับก็ผมก็คิดว่ามันมันก็ไม่ได้แปลกอะไรที่บรรดาสำนักต่างๆจะปรับคาดการณ์นะครับ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นยังมี upside สำหรับตลาดถ้ามองภาพยาวหน่อยนะคะ
ครับ ครับครับ
ส่วนตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ เรื่องของประเด็นเปิดตัว iPhone กับหุ้น Apple Incorporated นะคะ แล้วก็เทรนด์ของฝั่ง
ครับ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มองยังไงบ้างคะ
เอ่อเรื่องของการเปิดตัว iPhone ต้องระวังนะฮะเพราะว่าถ้าไม่แจกน้องจริงๆเนี่ยมันมันจะกลายเป็นตัวชนได้นะครับคือผมว่ามันมันเริ่มแปลกๆนะต้องอันนี้ต้องระวังนะครับ
ค่ะ อืม
ถัดมาเนี่ยภาพรวมของตลาดเนี่ยคือตอนช่วงเนี้ยมันมีเรื่องนึงที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือว่ามันเป็นช่วงการที่เริ่มธนาคารกลางต่างๆจะเริ่มฮิตนะครับหรือเริ่มที่จะส่งสัญญาณว่าเอ๊ะฉันฉันจะลดแล้วนะฉันจะเริ่มลดแล้วนะนะครับสิ่งอาทิตย์ที่แล้วเป็นเรื่องของ อี ซี บี ใช่ไหมครับ อี ซี บี สิ่งที่ อี ซี บี ทำนี่ก็คือเรียกได้ว่าเป็น soft taper เลยก็ว่าได้นะคือเริ่ม taper แบบเบาๆเริ่มลดแบบเบาๆอ่าเดี๋ยวไม่ต้องถึงขนาดลดขนาดนะแต่ขอลด speed ก่อนอ่าแกล้งก่อนขอลด
ค่ะ
speed ดังนั้นเฟดถัดไปก็ต้องลดขนาดถูกไหมฮะนะครับส่วนส่วนเรื่องของเฟดเองเขาก็ส่งสัญญาณมาเรื่อยๆให้ตลาดเตรียมตัวชัดเจนนะครับมองในแง่หนึ่งก็คือราคา
ค่ะ
price in ไปหมดแล้วนะครับดังนั้นถ้าจะลงเนี่ยมันเลยจะลงไม่เยอะนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
downside จำกัดมากนะครับแล้วเริ่มมีมุมมองที่ดีต่อการเติบโตเศรษฐกิจในปีหน้ามากขึ้นตอนนี้เริ่มมีมุมมองที่ที่ที่ดีมากขึ้นก็เชื่อว่าเศรษฐกิจในปีหน้าน่าจะไปได้ต่อนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับก็ ดังนั้นพวก เอส แอนด์ พี ต่างๆอาจจะมีการย่อตัวครับแต่แต่ downside ไม่เยอะนะครับ
ค่ะ แต่ว่าภาพใหญ่ก็ยังคงมองบวกใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตนะคะ อัปเดตมุมมองให้กับเรานะคะ ก็สำหรับในตัวของฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ภาพระยะสั้นนะคะ มี downside แต่ว่าไม่เยอะค่ะ แต่ภาพระยะใหญ่เนี่ยนะคะ การมองถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะของการย่อแล้วก็ หวังว่าตัวดัชนีจะไปต่อได้เนี่ยมีน้ำหนักมากนะคะ ก็สามารถใช้ตัว เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองหนึ่งหนึ่งสอง เอ นะคะ ลองคอนะคะ ตัวนี้มีค่า gearing สิบแปด sensitivity ศูนย์จุดสองห้า ของค่าย สองแปด Macquarie ในช่วงจังหวะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ Index เนี่ยย่อตัวลงมานะคะ ก็จับจังหวะเข้าไปคอได้นะคะ ก็เป็นกลยุทธ์แนะนำกันสำหรับในช่วงวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับใครที่อยากจะฝึกฝนเรื่องของการเทรด ดี ดับเบิลยู สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอนี้ได้เลยนะคะ สามารถที่จะรับข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนได้ นะคะ จากทาง ดี ดับเบิลยู สองแปด นะ หรือติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย